ตัดได้อย่างสบายเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆช่างสามัญประจำบ้านทุกคนคลิปนี้นะครับผมก็มีเครื่องมืออีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจนะครับมารีวิวแล้วก็ทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูก่อนที่จะไปดูผมก็ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงพร้อมกับคอมเมนต์บอกว่าทำไมถึงชอบดูมิสเตอร์ปุ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับเพื่อนๆก็สืบเนื่องจากผมได้ทำการต่อเติมบ้านนะครับเป็นโรงจอดรถนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ขั้นตอนการมุงนะครับการตัดแผ่นหลังคานะครับผมหรือว่าการบากนะครับเข้ารอยเว้าต่างๆนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับการตัดก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมก็ใช้กรรไกรนะครับตัวนี้นะครับเป็นกรรไกรตัดสังกะสีกรรไกรตัดโลหะเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างจะลำบากนะครับในการตัดผมก็เลยไปดูอุปกรณ์เครื่องมือชนิดนึงนะครับเป็นที่ตัดโลหะนะก็คือว่าตัดแผ่นโลหะแผ่นสังกะสีนะครับแบบต่อหัวสว่านนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นแบรนด์ของ DURABIL นะครับผมก็เป็นรุ่นใหม่นะครับเพื่อนๆตัวนี้จะสามารถใส่ได้กับสว่านทุกตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่าสามารถตัดแผ่นสังกะสีหรือว่าแผ่นเมทัลชีทได้นะครับผม นี่นะครับเพื่อนๆก็รายละเอียดนะครับผมอันนี้ขนาดของโลหะนะครับที่สามารถตัดได้นะครับผม 0.3 นะครับถึง 1 มิลนะครับโดยประมาณนี้นะครับ มาดูนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้าง นะครับ นี่นะครับเป็นหัวแล้วก็เป็นก้านอันนี้นะครับคอยค้ำสำหรับตัวนี้นะครับจะมีเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าตัวนี้ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับจะเป็นตัวนี้ นะครับผมสำหรับจับยึดกับตัวสว่านนะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับก็มีรูปแสดงการประกอบนะครับต่างๆเรามาดูในส่วนของหัวตัดกันครับเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นหัวตัดนะครับสำหรับที่เราจะต่อกับสว่านนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสว่านไร้สายหรือว่าสว่านมีสายนะครับตัวนี้ก็สามารถต่อได้นะครับอันนี้เป็นใบตัดครับเพื่อนๆเรามาดูรายละเอียดสำหรับเจ้าตัวหัวตัดโลหะตัวนี้นะครับผมก็สำหรับสว่านคอสั้นนะครับหรือว่าสว่านไร้สายนะครับผมก็สามารถใช้งานแบบสปริงนี่นะครับได้นะครับเพื่อนๆส่วนสำหรับสว่านคอยาวหรือว่าสว่านไฟฟ้านะครับผมก็สามารถใช้กับหัวล็อกพลาสติกตัวนี้ได้นะครับตัดวัสดุได้หลากหลายประเภทนะครับผมอย่างเช่นเหล็กเมทัลชีทหลังคาทองแดงหรือว่าอลูมิเนียมนะครับตัดได้หนาตั้งแต่0ถึง 1.5 มิลลิเมตรเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นควบคุมทิศทางการตัดได้ง่ายนะครับเพื่อนๆปลอดภัยกว่าการใช้หินเจียตัดนะครับแล้วก็ได้งานที่สวยกว่าทำให้งานเสร็จไวกว่านะครับประหยัดเวลากว่าไม่ต้องซื้อเครื่องตัดแผ่นโลหะราคาแพงๆนะครับเพื่อนๆแข็งแรงทนทานผลิตจากเหล็กกล้าแข็งแรงอย่างดีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบใช้งานกันครับเพื่อนๆผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับเพื่อนๆพอดีเห็นรีวิวอยู่เหมือนกันนะครับผมก็เลยนำมาทดสอบให้เพื่อนๆดูว่าจะใช้งานได้หรือเปล่าสำหรับสว่านที่ผมจะนำมาทดสอบวันนี้นะครับผมก็จะเป็นสว่านไร้สาย iMac นะครับแล้วก็จะทดลองกับสว่านสายตัวนี้ด้วยนะครับผม Marktech ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ายังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้งานนานแล้วนะครับตัวนี้ตัวแรกนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบกับสว่านไร้สาย iMac นี่นะครับเพื่อนๆค่อนข้างง่ายนะครับเพื่อนๆก็ทำการใส่นะครับเข้าไปที่หัวสว่านได้เลยนี่นะครับเพื่อนๆใส่สว่านแบบนี้นะครับต่อไปผมจะใส่ขาค้ำนะครับนี่นะครับ เป็นตัวค้ำไว้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวมาใส่ก็จะมีสกรูตรงนี้ ในชุดเขาก็จะมีไขควงกับหกเหลี่ยมมาให้นะครับแบบใส่เสร็จแล้วก็กลับมาตรงนี้นี่นะครับเพื่อนๆขาจะค้ำแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสปริงนะครับที่จะใช้รัดไว้นะครับเราก็ใส่เข้าไป ตรงนี้ นะครับ เอาอ้อมมานะครับเพื่อรัดนี่นะครับ อ้อมมานะครับเพื่อนๆสปริงก็ยืดหน่อยนะครับผมว่า เขาจะตึงๆนิดนึงจะแข็งๆหน่อยๆนี่นะครับรัดไว้แบบนี้นะครับแค่นี้เองนะครับเพื่อนๆเรามาดูตรงส่วนใบนะครับตรงนี้จะเป็นตัวปรับตั้งใบนะครับจะให้ห่างหรือว่าอะไรก็ปรับตรงนี้นะครับเพื่อนๆเวลาใช้งานเราก็กด อันนี้เวลาใช้งานนะแนะนำให้ปรับเป็น เบอร์1พอนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองประกอบกับสว่านมีสายนะครับครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะทดลองกับสว่านไร้สายนะครับของ iMac ก่อนนะครับโดยการตัดแผ่นสังกะสีนะครับให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับนี่นะครับแผ่นสังกะสีนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ อันนี้แผ่นสังกะสีนะครับเพื่อนๆ ตัดได้อย่างสบายเลยนะครับ รอยตัดตรงดีด้วยนะครับเพื่อนๆ เราสามารถตัดโค้งได้ไหมนะครับเดี๋ยวผมจะลองตัดโค้งๆดูนะครับ นะครับ นี่นะครับถ้าจะให้โค้งมนกว่านี้นะครับต้องเป็นแผ่นเรียบๆนะครับอันนี้เป็นแผ่นสังกะสีนะครับมันเป็นลอนนะครับเพื่อนๆ นี่ ตัดได้ง่ายๆเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับแผ่นสังกะสีนะครับประมาณนี้ ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองกับแผ่นเมทัลชีตตัวนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเศษเมทัลชีตที่ผมตัดออกจากหลังคานะครับเพราะว่า มันเหลือเศษนะครับซึ่งการตัดนะครับบอกเลยนะครับว่าตัดยากมากนะครับเพื่อนๆมันยาวนะครับเหลือเศษยาวนะครับไม่มีหัวตัดตัวนี้นะครับผมใช้กรรไกรนะค่อยๆเล็มค่อยๆหนีบนะครับโอ้โหยากมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้หัวตัดตัวนี้ตัดแบบลายยาวให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองใช้กรรไกรตัดให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับเนี่ยว่ามันยากขนาดไหนนี่นะครับถ้าเราใช้กรรไกรตัด เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆแล้ว มันยาวนะครับมันตัดลำบากนะครับเดี๋ยวลองมาดูเจ้าหัวตัดตัวนี้นะครับว่าจะทำงานได้ดีขนาดไหนนะครับผมจะตัดยาวเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห นะครับรวดเดียวจบเลยนะครับเพื่อนๆแนวนะครับก็ขึ้นอยู่กับการบังคับของมือเราเลยนะครับผมว่าจะตรงไม่ตรงนะครับตรงนี้ แต่ว่าตัดได้ง่ายนะครับง่ายง่ายมากๆนะครับง่ายกว่ากรรไกรตัวนี้ได้เลยนะครับก็คือแบบว่าลืมกรรไกรตัวนี้นะครับโยนทิ้งไปได้เลยนะครับเรามาดูตัดลายขวางนะครับ เนี่ยง่ายมาก นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกับสว่านไฟฟ้าดูนะครับครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาทดสอบกับสว่านสายกันนะครับผมนะครับตัดยาวเหมือนกันนะครับลองดูนะครับ นะครับสำหรับตัวสว่านสายนะครับเพื่อนๆส่วนตัวผมว่านะครับก็ค่อนข้างจะใช้งานลำบากนะครับเพราะว่าหนึ่งนะครับสาย เกะกะนะครับผม2รอบนะครับจัดกว่าสว่านไร้สายนะครับผมรอบเขาจะแรงกว่านะครับมันทำให้การบังคับหรือการควบคุมนะครับลำบากนะครับอันนี้ก็คือความรู้สึกส่วนตัวนะครับเพื่อนๆแต่เขาสามารถใส่ได้นะครับแนะนำนะครับเป็นใส่กับสว่านไร้สายนะครับจะเหมาะกว่านะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกะกะนะครับผมแล้วก็ด้วยขนาดนะครับผมก็เล็กกว่านะครับแต่เรื่องการตัดนะครับตัดเข้าดีนะครับเพื่อนๆคมดีนะครับใบคมดีนะครับส่วนการที่จะตัดตรงหรือไม่ตัดตรงก็อยู่กับที่การควบคุมของเรานะครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจนะครับเจ้าหัวตัดโลหะต่อกับสว่านตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนบพิกัดไว้ในรายละเอียดของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการดูคลิปวิดีโออื่นของผมก็สามารถดูได้ที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลยครับผมส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังไม่กดติดตามนะครับก็สามารถกดติดตามได้ที่โลโก้กลมๆตรงนี้ได้เลยครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ